ตั้งใจตั้งใจเผื่อจะได้เผื่อจะได้เมื่อไรจะได้ร้องคะเนี่ยเมื่อไรจะได้ล่ะอ้าวอาวอาจริงแล้วจริงอะเสียงดีจังเลยพอแล้วพอแล้ะจังละไม่ต้องขันกันละเออเขาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาจริงอ่ะเอาจริงค่ะเอาจริงค่ะอันนี้จริงจริงนะจริงค่ะจะแพ้แล้วค่ะโคน่าสูงเลยเดี๋ยวสูงไปเดี๋ยวมันจะตกลงมานะเอาปฏิบัติออ 呃。Uh, จิมเกลือ,อนิเมก็ไม่ประสงค์นะลำ Oh, ได้ดละดิดะที่วานสนิทนะเขาเรียกลองกองอยาก,กินมาเพรที่นื้อ้าอ,อยาก,กินฝัดองแม่ลองดองูกี่อย่างแล้วลูกหลายอย่างแล้วค่ะโอ้โหมันเยอะไปไหมเนี่ย ทอโอีกทั้งปลาเทพโพอคงจะตามใจแม่อยากกินหวยจังหวัดนัสสุพรรณอยากกินลูกตาหนาขนมตาออยากอกินแตงโมแถวรังสิตคงมีแม่อยากกินมอ อยากจะกินลูกงเพื่องอ,อุท,ทยทานีอยากทานแบงสิบมาออลองหยิบน้บกมานื่เรื่องเพศ่าพี่อยากกินอะไรต้องบอกตงมาอยากกินนักุ๋วยเตี๋ยวอยากกินนักบะหมี่อยากกินชูชีและอยากจะกินแกงไก อยากกินอะไรนะแบงแบงแบงค่ะอยากกินใบแบงจ้ะ